สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง The Wonderful Story of Henry Sugar ซึ่ง The Wonderful Story of Henry Sugar นี่ก็เป็น หนังสั้นนะที่ดัดแปลงมาจากเรื่องราวของลอดาร์ซึ่งเป็น เรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐีพนันนะที่มีชื่อว่า Henry Sugar ที่ไปเจอบันทึก ที่ทำให้เขาสามารถ มองเห็นโดยไม่ใช้ตาได้ จนเขาได้เริ่มฝึกฝนจนชำนาญแล้วไปใช้ในการเล่นพนัน อ่าเนื้อเรื่องจะประมาณนี้ ซึ่งการเล่าเรื่องก็จะตามนั้นเลย มันจะเป็นการที่แบบ เล่าเล่าเรื่องโดยที่แบบเหมือนเราดูละครเวทีอ่ะแล้วคือการนำเสนอผ่านละครเวทีแบบจะมีฉากมีอะไรแล้วแบบมีการเปลี่ยนฉากให้เราเห็นอยู่ตลอด แล้วคือ มันจะเป็นการเล่าผ่านการพูดของตัวละครเลยซะส่วนใหญ่เลย แต่คือมันไม่ใช่ว่าแบบเราจะไม่ได้เห็นแบบตัวละครทำอะไรนะ มันเราก็ได้เห็นแต่แค่แบบมันจะมีการพูดแบบ พูดแบบรัวๆเป็นการพูดแบบรัวๆแบบเหมือนเรา ฟังแรปตลอดยาวๆ คือแบบพูดรัวๆรัวๆรัวๆเลยแต่แค่แบบเอ่อมันไม่น่าเบื่อนะ เพราะว่าเรื่องราวมันน่าติดตามและคือเรื่องเนี้ยมันเอ่อเขาได้เอ่อนักแสดงอย่าง Benedict Cumberbatch มาแสดงด้วยแล้วคือแบบคือผมเคยดูเขาแสดงไอ้เชอร์ล็อกมาแล้วแล้วคือแบบอันนั้นก็พูดเร็วมากแล้วพอมาอยู่ในเรื่องนี้ก็คือแบบมันก็เลยทำให้แบบหนังดูสนุกขึ้นไปอีก ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังจะคงมีแบบนักแสดงคนอื่นด้วย เออแบบลาไฟ เดฟพาเทลหรือแบบเบนคิงลีย์อะไรอย่างนี้แล้วคือแบบแต่ละคนมาก็ไม่ได้มาแบบแสดงกันแบบบทเดียวนะเออมีแบบบทอื่นด้วยมาแป๊บแป๊บหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่ามาคุ้มนะถึงแม้จะเป็นหนังสั้นแต่ทุกคนก็มาแล้วแบบแสดงกันดีแล้วคือแบบมันก็มีแบบแสดงหลายบทบาทหลายแบบในเรื่องเดียวอ่ะ เออแล้วคือมันก็แบบมีความแบบเป็นละครเวทีด้วยแล้วก็ทางด้าน wes Anderson นี่ก็เป็นคนที่กำกับเรื่องนี้นะก็คือเขาเป็นคนที่แบบมีฝีมือแล้วก็มีเอกลักษณ์ คือในเรื่องเนี้ยมันจะมีเป็น เอ่อตามที่บอกว่ามันเป็นละครเวทีนะเขาทำเหมือนแบบเอาละครเวทีมาทำเป็นหนังสั้นเลยแล้วก็เล่าด้วยแบบ หน้าจอที่แบบขนาดผมไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่แต่แค่แบบมันไม่ใช่ขนาดปกติที่เราเห็นบ่อยๆอ่ะในการทำหนังอะไรประมาณนี้แล้วก็มีโทนสีที่เอ่อผมว่าผมผมชอบนะโทนสีของเรื่องเขาที่ทำมาแล้วแบบมันดูเป็นเอกลักษณ์แล้วคือเขาก็สามารถทำให้แบบ เอ่อถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบการพูดซะส่วนใหญ่แต่เขาก็ทำให้ในเรื่องมันดูแบบเล่าแบบกระชับสนุกและลื่นไหลไปได้เออแล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ย The Wonderful Story of Henry Sugar นี่ก็เป็นหนังสั้นที่สนุกนะใครสนใจก็ไปดูได้ไม่นานเลยดู ก็มีให้ดูแล้วใน Netflix ความยาวประมาณ สี่สิบ นาทีสำหรับที่ว่ามาทั้งหมดอันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับใครไปดูมาแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ